สวัสดีค่ะ พี่เล็กสุภาพรพาชื่นนะคะ รับผิดชอบด้านงานขาย ตำแหน่ง Key Account Manager จากบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชน สำหรับน้องๆที่สนใจจะเริ่มต้นทำธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ที่มีด้านการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง ดูแล้วฟังแล้วคงจะเป็นเรื่องที่น้องๆหลายๆคนกังวลใจว่าจะทำได้ไหม จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างไร ใน part นี้เส้นทางสู่ GLXtalent จะพาน้องๆไปทำความเข้าใจธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ และการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะคะ ในด้านการค้าและการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ พี่อยากให้น้องๆลองแบ่งมุมมองออกมาเป็น สาม ด้าน ด้านแรกคือด้านการค้า ด้านที่สองคือด้านการขนส่ง และด้านสุดท้ายเป็นด้านของการควบคุมกำกับดูแล ไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือการขนส่งนะคะ บุคคลที่เกี่ยวข้องในด้านการค้าได้แก่ผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้ผลิต ผู้ใช้ นายหน้า และผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการชำระเงินระหว่างประเทศ บุคคลที่เกี่ยวข้องในด้านการขนส่งได้แก่ ผู้ส่งออก ผู้นำเข้า ผู้ต้องแจ้งให้ทราบ ตัวแทนสายการเดินเรือ ตัวแทนสายการบิน เจ้าของยานพาหนะในการขนส่ง บริษัทประกันภัย ลำดับสุดท้าย บุคคลที่เกี่ยวข้องในด้านการควบคุมกำกับดูแล พี่จะแบ่งออกไปเป็นสองด้านนะคะ ด้านการกำกับดูแลสินค้ากับด้านการกำกับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ในส่วนนี้ตั้งใจจะให้น้องๆทำความเข้าใจว่าเมื่อน้องๆทำการค้าผลิตภัณฑ์ที่น้องส่งออกหรือนำเข้า มีใครคอยกำกับดูแลหรือไม่ เช่น ถ้าน้องๆอยากจะนำเข้าวิตามิน ยาบำรุงต่างๆ การนำเข้ามาสู่ประเทศไทยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ยาต้องได้รับการกำกับดูแลจากองค์การเภสัช ต้องถูกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาควบคุมกำกับดูแลในการนำเข้าหรือส่งออกนอกประเทศนะคะ ในด้านการกำกับดูแลการขนส่งสินค้า กรณีที่น้องขนส่งยา ต้องดูว่ายาของน้องเนี่ยจะต้องอยู่ในจุดของการควบคุมอุณหภูมิหรือไม่ การขนส่งประเภทสินค้าที่เป็นแอลกอฮอล์ ซึ่งด้านการขนส่งจะถือว่าเป็นวัตถุไวไฟ ต้องถูกควบคุมกำกับดูแลเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดและเกิดความเสียหาย ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าน้องเริ่มต้นทำธุรกิจ เปิดร้านอาหารญี่ปุ่น สนใจที่จะนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาในร้าน และเข้ามาจำหน่ายในร้าน น้องจะต้องแทนตัวเองอย่างที่พี่แบ่งไว้เป็นสามด้านนะคะ ด้านแรกเราคือใคร เราคือผู้ซื้อ แล้วเราเป็นใครอีก เราเป็นผู้นำเข้าในฐานะที่ต้องนำเข้าวัตถุดิบอาหารเข้ามา แล้วสินค้าของเราคืออะไร สินค้าของเราคือวัตถุดิบอาหาร จะมีตั้งแต่เนื้อสด ผักผลไม้ หรือแม้กระทั่งซอสต่างๆ ผู้รับขนส่งคือใคร ก็คือตัวแทน ผู้รับขนส่งตัวแทนยานพาหนะ น้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร ก็คือน้องต้องไปใช้บริการของเขา ต้องทราบว่าน้องจะไปติดต่อเพื่อขอรับบริการด้านการขนส่งกับใครนะคะ สุดท้ายก็คือสินค้าของน้องที่กล่าวไว้ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เป็นผักผลไม้ หรือแม้กระทั่งซอสของญี่ปุ่นเนี่ย มันถูกควบคุมกำกับดูแล มีใครกำกับดูแล แน่นอนมันเป็นอาหาร หน่วยงานที่เข้ามากำกับดูแลในด้านการนำเข้าอาหารก็คืออาหารและยาน้องจะต้องผ่านด่านสำนักงานอาหารและยาก่อนการนำเข้า น้องต้องมีใบอนุญาตในการนำเข้านะคะ เมื่อเราทำความเข้าใจภาพรวมของธุรกิจการค้า และการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศกันแล้ว เข้าใจในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า ด้านการขนส่ง และด้านการควบคุมกันแล้ว การขนส่งสินค้า การเริ่มทำการค้าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับน้องอีกต่อไปค่ะ เส้นทางสู่ GLXtalent ใน part ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักทำความเข้าใจในการจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการการค้ากันนะคะ